มิสยูนิเวิร์สตัดขาดผู้จัดอินโดนีเซียเซ่นฉาวล่วงละเมิดผู้ประกวด รอยเตอร์รายงานว่าองค์กรมิสยูนิเวิร์สตัดความสัมพันธ์กับแฟรนไชส์ชาวอินโดนีเซีย และจะยกเลิกการประกวดมิสยูนิเวิร์สมาเลเซียที่กำลังจะมีขึ้นในปีนี้ หลังผู้เข้าประกวดกล่าวหาว่าผู้จัดงานในท้องถิ่นล่วงละเมิดทางเพศ ผู้เข้าประกวดมิสยูนิเวิร์สอินโดนีเซีย หก คนยื่นเรื่องร้องเรียนต่อตำรวจโดยกล่าวหาว่า ผู้จัดงานล่วงละเมิดทางเพศโดยกล่าวว่าพวกเธอถูกขอให้เปลื้องผ้าเพื่อตรวจร่างกายหารอยแผลเป็นและเซลลู ไลท์โดยไม่ได้มีการแจ้งให้ทราบก่อนล่วงหน้าเพียงสองวันก่อนพิธีมอบมงกุฎจะมีขึ้นที่กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซียทนายความของสาวผู้เข้าประกวดเผยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา วันที่ แปด สิงหาคม ว่ามีหญิงผู้เข้าแข่งขัน ห้า คนถูกถ่ายภาพร่างกายตำรวจจาการ์ตาไม่ตอบสนองต่อคำฟ้อง พร้อมแสดงความคิดเห็นในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าในวันอังคารรายงานจะถูกตรวจสอบ ในขณะที่ พี ที คาเปลล่าสวัสติกาคาเรียบริษัทผู้ถือครองลิขสิทธิ์การประกวดมิสยูนิเวิร์สอินโดนีเซีย และป๊อปปี้คาเพลล่าผู้อำนวยการการประกวดมิสยูนิเวิร์สอินโดนีเซียโพสต์แถลงการลงบนอินสตาแกรมปฏิเสธว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องการขอให้ผู้เข้าประกวดเปลื้องผอ เมาเพื่อตรวจร่างกายหารอยแผลเป็นแต่อย่างใดและเธอไม่ได้สั่งการให้มีการตรวจดังกล่าวอีกด้วย รวมถึงเธอต่อต้านการใช้ความรุนแรงทางเพศหรือการล่วงละเมิดทางเพศทุกรูปแบบ การแข่งขันมิสยูนิเวิร์สอินโดนีเซียที่ว่านี้มีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมถึงวันที่ สาม สิงหาคม เพื่อคัดเลือกหาตัวแทนสาวงามจากอินโดนีเซียไปเข้าแข่งขันการประกวดมิสยูนิเวิร์สประจำปี สองพันยี่สิบสาม โดยมงกุฎของเวทีประกวดของอินโดนีเซียตกเป็นของฟาบิเอนนิโคโกรเอเนเวล